ดอยเต่าบ้านเฮากันดาน ที่ลอชูจะแลเสโกบาดนา โหเป็นสิวเลยเนี่ย ไม่ได้ไปใช้กันนิเย่เลยกันนิเย่เลยกันนิเย่เมนี่ใช้แล้วเป็นสิวเลย สวัสดีครับทุกแม่ครับ มาขยันแม่นอน เรามาอัปเดตยอดทำบุญกันหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี <coughs> ดิเต้นรอดีกว่า ใครยังไม่นอนมาคุยกันหนะครับมา สวัสดีครับแม่ครับ ตอนนี้ยอดทำบุญนะครับมีทั้งหมดสามหมื่นสี่นะครับ <coughs> สามหมื่นสี่ครับ สวัสดีสิบสามคนนะครับอ่า <coughs> ดึกๆนี้นี่ยังมีใครดูไหมเนี่ย มาเชิญหน่อยเร็วใครยังไม่ใครยังไม่นอน สวัสดีครับแม่สวัสดีครับทำไมคือ สิบหกคนมีใครบ้างเนี่ย สวัสดีครับ เวลาไม่นอน <laughs> นอนครับพอดีมาแจ้งยอดนี้หน่อยครับ ไอยอดทำบุญเมื่อกลางวันนะครับได้สามหมื่นสี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมตั้งยอดไว้ที่ห้าหมื่นนะครับนะครับผมตั้งยอดไว้ที่ห้าหมื่นเดี๋ยวถ้าตอนนี้ ตอนนี้ในบัญชี แม่ทาไปกับแม่สีแล้วครับครับผม สวัสดีเชียงรายดีครับ ผมตั้งยอดไว้ที่ห้าหมื่นนะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้มีอยู่สามหมื่นสี่ถ้าถ้าพรุ่งนี้ มีพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงดีกว่าเนาะ พรุ่งนี้ก่อนเที่ยง นะครับขาดเกินเท่าไหร่เดี๋ยวผมเติมให้เองครับเนาะในส่วนที่เหลือนะครับตอนนี้ นะครับผมแต่ว่าตั้งเป้าไว้ที่เราตั้งไว้ที่ห้าหมื่นนะ พอมือข้าอิมบืนลือยาทาเตเซ มาขีทอซันเนมาปลาทอนเดออายอเด ปอมือข้าอีข้าอินละเดปอมือเปลือ สวัสดีครับ สวัสดีสิบคนนะครับ ไม่หลับไม่นอนคุณนอนหรือยังครับคุณคุณหนวดเพชร วันนี้นอนดึกตาไม่ยอมนอนเลย อ๋อครับผม ได้ครับตอนนี้อัปเดตนะครับยอดอยู่ที่สามหมื่นสี่นะครับ สามหมื่นสี่พันนะครับผม แต่ว่าผมตั้งไว้ที่ห้าหมื่นนะครับผม คือถ้ามันไม่คือถ้ามันไม่ครบยังไงเดี๋ยวผมเติมให้เองนะครับตรงที่เหลือนะครับผม เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับครบหมดนะ ปมือมอควา มาบุกว่าออตเก นมีมาบุเนกเลก็เดินเจ โอกูมอควา มาบุลกว่าอบาดา นะเจเมเล เกลเดโพมากลอนา ใช่ครับแม่บัญชีกรุงไทยนะครับ <coughs> ร่วมทำบุญแล้วสาธุนะครับอนุโมทนาบุญนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เย็น พรุ่งนี้เย็นไม่ได้พรุ่งนี้เย็นมีจัดบอลลืมไปนะครับผมเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้วันอะไรนะพรุ่งนี้เนาะ ไม่เป็นไร นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพรุ่งนี้เรามีไลฟ์สดขายของนะครับผม บัญชีกรุงไทยใช่ครับนอนแล้วครับน้องนาโอเคนะครับ ผมยังไม่นอนครับนะครับนอนดึกครับผม สาธุครับ สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้มีใครดูมั้ยนี่ คุณอารมณ์สวัสดีครับสวัสดีครับ ทุลีเปเซโน บานา ทลุยโพเป ตามทิยาสาลนา สวัสดีเมสซี่ครับ โอลเยเตบลอ เล ฮาตุลนเด เลโตโน เล เนนอล สินเดนดอ นาทีทอจอ บ้านและเนื้อตะซอ ตะเซ ข้าสา เก โชโมลอซาเต มาเล โอเคมาละโอเคนะแม่นะ เอาละครับแม่ทำบุญแล้วหนึ่งพันบาทสาธุครับแม่ครับสาธุครับผมแม่ติ๋ว น้องเมย์หนอดีรอบดึกครับสวัสดีครับ อนุโมทนาบุญกับแม่ทุกคนครับ <coughs> ยอดวันนี้ถ้าแม่แก้วอีกหนึ่งพันก็จะเป็นสามหมื่นห้านะครับผม ก็จะเป็นสามหมื่นห้า นะครับตอนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ดูโซโล่มีคำแล้วไหมนะโอเคพักพอดีกว่า นะครับ ไม่มีใครดูแล้ว พักผ่อนกันดีกว่าครับขอบคุณนะครับ จะย่อเฉยๆวันนี้ครับพอดีผมแคปหน้าจอไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้ไม่แคปไม่ได้เนาะ <coughs> ไม่เป็นไรครับแม่เนาะเจอกันที่งานอื่นก็ได้ครับงานไหนไม่สะดวกมาก็ไปเป็นงานที่สะดวกครับ ยี่สิบห้าใครที่สะดวกไปเจอกันเชียงใหม่นะครับผม โอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับฝันดีนะครับวันนี้มาแจ้ยอดเจอครับยอดตอนนี้อยู่ที่สามหมื่นห้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งทีนะครับขอบคุณครับ